วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่มหาลัยรังสิตนะครับกำลังจะเข้าไปรับปริญญาดุษฎีบัณฑิตคณะนะครับเศรษฐกิจดิจิทัลแล้วนี่เรากำลังจะเดินขบวนเข้าไปรับปริญญากันนะครับนี่ก็อยู่กับทั้งคณะคณบดี นะครับทีมผู้บริหารของมหาลัยกันนะครับ กำลังจะเดินขบวนกันเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันข้างในนะครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ประมาณ สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งผมนั่งอยู่ที่ร้านกาแฟ แล้วมองออกมาที่ร้านกาแฟนะครับ และเห็นเด็กนักศึกษาทุกคนนะครับ ได้ใส่ชุดนักศึกษากัน แล้ววันนั้นเนี่ยผมรู้สึกอิจฉามากๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนมีปมในใจว่าวันหนึ่งเนี่ย ผม คงไม่ได้มีโอกาสได้ใส่ชุดนักศึกษาเหมือนคนไทยทุกคน วันนั้นยังกลับมาบอกคุณพ่อคุณแม่อยู่เลยว่าชีวิตนี้ท็อปคงไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาอีกแล้วนะ จริงๆ ถ้าใครเคยติดตาม story ของผมเนี่ยครับ ผมเป็นเด็กที่เกเรมากนะครับ เกรดไม่ดีเข้ามหาลัย ในไทยดีๆ ไม่ได้ในตอนนั้นนะครับ แล้ว สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ยเป็นวันที่ ตอนนั้นรู้สึก สร้างปมในใจขึ้นมา เริ่มที่จะดูถูกตัวเองว่าทำไมเราเข้ามหาลัยดีๆเหมือนคนอื่นไม่ได้ แล้วก็เป็นวันที่เริ่มปรับตัวนะครับ ปรับนะครับ สัญญากับตัวเองว่าจะเป็นคนที่ตั้งใจเรียนนะครับ แล้วพอเราได้มีโอกาสครั้งที่สองเนี่ยนะครับพอเข้าไปที่มหาลัยที่ประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย เป็นวันที่ผมได้เสียสละทุกอย่างนะครับ ที่คิดว่าสำคัญในยุคนั้นเนี่ยเพื่อเพื่อที่จะมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า ผมอ่านหนังสือวันละสิบ สิบสอง ชั่วโมงทุกวันนะครับเจ็ดวันต่อสัปดาห์ วันคริสต์มาสก็ไม่ได้กลับไปเจอหน้าครอบครัวใช่ไหมครับ ซึ่งพยายามหนักมากๆนะครับเจ็ดวันต่อสัปดาห์ จนสุดท้ายเนี่ยก็จบมานะครับ ได้เหรียญทองของเหรียญทองจากแมนเชสเตอร์แล้วก็เข้ามาเรียนมหาลัยที่ที่ออกซฟอร์ดได้ใช่ไหมครับ พอกลับมาจากออกซฟอร์ดเนี่ยถ้าใครติดตาม story ของผมเนี่ยนะครับ ก็ออกมาเปิดบริษัทบิตคอยน์บริษัทแรก ๆ ในไทย จากร้านขายเสื้อผ้าของคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ทะเลาะกับคุณพ่อคุณแม่หนักมาก เพราะว่าทำสิ่งที่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจนะครับ มีปัญหากับทั้งกลตนะครับ ปปง แบงก์ชาติสรรพากรนะครับ ใน แปด ปีที่ผ่านมาเป็น แปด ปีที่ที่หนักมาก ๆ เลยนะครับ ก็อยากจะนะครับแชร์นะครับ lesson learn หรือสิ่งที่ผมเรียนรู้มาใน แปด ปีให้กับน้อง ๆ ทุกคนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือ เราควรที่จะทำนะครับ หลังจากที่ทุกคนจบมาวันนี้เนี่ย ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับ อย่าคิดว่าความแตกต่างเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ใช่นะครับ ความจริงความแตกต่างเป็นสิ่งที่ดี ทุกคนเนี่ยจะเจอสิ่งที่เรียกว่า important truth ที่แตกต่างกัน แต่เราต้องหามันให้เจอนะครับ อย่างที่สตีฟ จ็อบส์เขาพูดไว้ครับ การที่จะหา important truth เจอเนี่ย มันต้อง connecting the dots backwards คนเราเนี่ยแตกต่างจาก เจ็ดพัน ล้านคนทั่วโลกเนี่ย แล้วก็ประสบความสำเร็จในด้านที่แตกต่างกันได้ เพราะว่าหนังสือที่เราอ่าน คนที่เราเจอ สภาพแวดล้อมที่เราอยู่เนี่ยหล่อหลอมให้เราเนี่ยแตกต่างจากคนอีก เจ็ดพัน ล้านคนในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องเป็นคนส่วนน้อยนะครับที่เห็นอะไรบางอย่างที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นนะครับ ถ้าคนส่วนใหญ่คิดเหมือนกันทำเหมือนกันมันคือค่าเฉลี่ยนะครับ เราอย่าเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ เราต้อง connecting the dot ในรูปแบบของเรา หาอะไรบางอย่างที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น แต่มันเป็น important truth นะครับทำสิ่งที่คนส่วนน้อยนะครับนะครับ มองเห็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นนะครับ อันที่หนึ่ง อย่างที่สองที่ผมอยากจะแชร์ให้กับน้องๆทุกคนหลังจากที่จบวันนี้ไปเนี่ยก็คือเรื่องของความอดทนนะครับ ความอดทนเนี่ยสำคัญมาก ในยุคนี้เทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันเข้ามาทำให้ทุกคนเนี่ยอยากจะได้อะไรต้องได้ทันทีใช่ไหมครับ แต่ผมอยากจะบอกได้เลยครับว่าความประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ง่ายได้มาง่าย ๆเลยนะครับ มันต้องฝ่าฟันอุปสรรคที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เข้ามาตลอดเวลานะครับ entrepreneur ที่ดีเนี่ยผู้ประกอบการที่ดีคือคนที่รับความเจ็บปวดได้ดีกว่าคนทั่วไปนะครับ เราจะทำยังไงให้เป็นคนที่อดทนมากกว่าคนอื่น Skill set ที่ผมได้มาจากช่วงที่เรียนมหาลัยเลยครับ ที่สำคัญที่สุดเลยคือความอดทน เราเลือกที่จะไม่ได้มีแฟน ไม่ได้มีชีวิตเหมือนเด็กนักศึกษาทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีเวลาให้กับกลับบ้านกับครอบครัวทุกคริสต์มาสนะครับ ไม่ได้ไปปาร์ตี้ แต่เราอ่านหนังสือวันละสิบ สิบสอง ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ เป็นเวลาระยะเวลา ห้า ปี ตั้งแต่ปริญญาตรีถึงปริญญาโทเนี่ย มันได้เป็นการฝึกนะครับให้เรามีความอดทนนะครับที่สูงกว่าคนทั่วไป ซึ่งผมอยากจะฝากทุกคนนะครับว่า skill set ที่สองเนี่ยสำคัญมากเลยคือความอดทนนะครับ อันนี้อย่าหายไปเด็ดขาดหลังจากที่ทุกคนจบไปในวันนี้นะครับ อย่างที่ สาม ก็คือ passion นะครับ การที่เราจะทำอะไรได้นานเนี่ยหรือยืนระยะได้เนี่ยเราต้องทำสิ่งที่เราแคร์จริงๆ เพราะทุกอย่างมันยากหมดนะครับ อุปสรรคมันจะเข้ามาตลอด แต่ถ้าคนทำสิ่งที่ตัวเองไม่ไม่แคร์หรือไม่ passionate เนี่ย คนที่มีสติส่วนใหญ่ก็จะล้มเลิกนะครับ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ไม่มีใครประสบความสำเร็จชั่วข้ามคืนได้นะครับ แต่media ต่างๆเนี่ยจะโชว์ตอนที่พวกเราอยู่ใต้ร่มเงาใต้ต้นไม้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว แต่จะไม่ได้โชว์ตอนที่หว่านเมล็ดรดน้ำตากแดดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องนะครับแคร์ในสิ่งที่เราทำนะครับ passionate ในสิ่งที่เราทำนะครับ แล้วอย่าให้ outer voice มาเปลี่ยนแปลง inner voice ของเราเด็ดขาดนะครับ ถ้าใครติดตาม story ของผมเนี่ย คุณพ่อคุณแม่บอกให้ปิดบริษัทหลายครั้งมาก หลังจากที่โดนปปงเรียกตัวในยุคนั้น เพราะคนไทยยังไม่เข้าใจว่าบิตคอยน์คืออะไร แบงก์ชาติก็เข้ามาตอนนั้นก็บอกให้ปิดบริษัท เข้าสังคมก็เข้าไม่ได้ในตอนนั้น เปิดบริษัทจากเริ่มมาจากหนึ่งคนที่ร้านขายเสื้อผ้าที่ประตูน้ำของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ซึ่งสำคัญมากเลยว่าถ้าวันนั้นผมให้ outer voice ซึ่งคุณพ่อก็เนี่ยคุณแม่ก็หวังดีกับเรา แต่ถ้าผมเชื่อคุณพ่อคุณแม่เมื่อไหร่เนี่ยคริปโตเคอเรนซีในเมืองไทยคงไม่เกิดเร็วขนาดนี้ เมืองไทยคงไม่มียูนิคอร์นนะครับที่จะไปโชว์ทั่วโลกได้ว่าคนไทยก็เก่ง ที่เคยดูถูกเราว่ายูนิคอร์นมีไม่ได้หรอกในเมืองไทยนะครับไปโชว์ให้กับทั้งโลกเห็นว่าคนไทยก็เก่ง เราก็สร้างยูนิคอร์นได้ Market Share เราก็ใหญ่มากพอ เราก็สามารถที่จะสร้างบริษัทรุ่นใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ สาม เลยเนี่ยอยากจะฝากทุกคนก็คือ อย่าให้ outer voice มาเปลี่ยนแปลง inner voice ของเรานะครับ อย่าลืม สาม ข้อนะครับ หลังจากที่ทุกคนจะจบไปหลังจากนี้ แล้วก็อย่างที่ สี่ นะครับ ที่ผมอยากจะฝากอันสุดท้ายก็คือ เราต้องมี purpose beyond profit นะครับ เป้าหมายนะครับที่ว่าเราเกิดมาทำไม จริง ๆ มันมีคำพูดหนึ่งของ Mark Twain ที่ผมชอบมาก ๆ เลย ที่ผมเขียนทุกที่ในโปรไฟล์ผมทุกที่ เขาบอกว่าสองวันที่สำคัญที่สุดของทุกคน ของพวกเราทุกคนเนี่ย วันแรกคือวันที่เราเกิด กับวันที่สองคือวันที่เรารู้ว่าเราเกิดมาทำไม ซึ่งถ้าใครเจอวันที่สอง ก่อนเนี่ย ทุกคนจะรู้เลยว่าตื่นทุกเช้ามาเนี่ยเขาจะทำอะไร เขาจะไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปเฉยๆ หรือสิ่งแวดล้อมพาเขาไป เขาจะรู้ว่าชีวิตเขาเกิดมานะครับ ที่มีเวลาจำกัดมากๆเนี่ย เขาอยากจะทิ้งอะไรให้กับโลกใบนี้นะครับ ผมก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนนะครับ อย่างที่สี่ก็คือ หลังจากที่ทุกคนจบมาเนี่ยหลังจากเดินออกจากห้องใบนี้ไปเนี่ย เดี๋ยวจะมีทั้งเงินทองที่ไหลเข้ามานะครับ อำนาจชื่อเสียงที่ไหลเข้ามา แต่ผมอยากจะบอกว่าสิ่งพวกนั้นทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่นะครับ purpose of living หรือ ว่าพวกเราเกิดมาทำไม เงินทองชื่อเสียงอำนาจเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่นะครับอาจจะเป็นทำให้เราไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้นหรือง่ายขึ้น แต่มันไม่ใช่เป้าหมายว่าเราเกิดมาทำไม เหมือนกับที่เรากินข้าวสูดอากาศ เพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยเราของเราเนี่ยดำรงอยู่ แต่ไม่ใช่เพราะว่าเราเกิดมาเพื่อสูดอาหารสูดสูดอากาศหรือกินข้าว นะครับ เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากเลยว่าทุกคนเนี่ยหลังจากที่เดินออกจากห้องใบนี้ไปเนี่ยอยากจะให้ ให้เจอวันที่สองของทุกคน นะครับ ว่าเราพวกเราเกิดมาทำไม เป้าหมายในชีวิตของเรา คืออะไร นะครับ คนเรามีเวลาการทำงานเนี่ยจริงๆที่เป็น productive time จริงๆ คือประมาณ สามสิบ ปีถูกไหมครับจาก อายุ ยี่สิบ กว่าถึง ห้าสิบ กว่า ใน สามสิบ ปีเนี้ยก่อนที่เราจะจากโลกใบนี้ไปเนี่ย นะครับ อยากจะทิ้งอะไร ที่เป็นด้านบวกให้กับโลกใบนี้ให้กับประเทศไทย ก่อนที่เราจะจากไป นะครับไม่อยากให้น้องๆทุกคนนะครับเดินออกจากห้องใบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยให้สภาพแวดล้อมพาไป เกิดมาปุ๊บสูดอากาศแล้วหายจากโลกใบนี้ไป เราไม่ควร อย่างน้อยก่อนที่เราจะหายจากโลกใบนี้ไป ผมอยากจะให้ทุกคนช่วยกันทิ้ง หนึ่งอย่าง นะครับ ที่เป็นด้านบวก ให้กับโลกของเราให้กับประเทศของเรา โดยการหาวันที่สองของพวกของพวกเราทุกคนให้เจอนะครับ ว่าเราเกิดมาทำไม นะครับ ซึ่ง ผมก็อยากจะ นะครับยินดีกับน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ อย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็อาจารย์ทุกท่านด้วย เป็นหนึ่งวันของชีวิตของผมที่ เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่เดินเข้ามาเนี่ยเรารู้สึกขนลุกเลย นะครับ เป็นวันที่ผมจะจดจำนะครับไปตลอดนะครับ เป็นวันที่ผมได้รับแรงบันดาลใจใหม่ นะครับ ใน แปด ปีที่ผ่านมาผมนะครับสร้างบริษัทมา สอง บริษัทที่มี impact งานหนักมาก แต่ผมก็ได้ใช้เวลาที่ยังมีเหลือเนี่ยในวันหยุดบ้างเนี่ยเพื่อที่จะให้เดินสายบรรยายให้ความรู้นะครับนักศึกษาในหลาย ๆ มหาลัย วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่รู้สึกหายเหนื่อยนะครับ ว่ามหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยได้เห็นคุณค่านะครับ เห็นถึงนะครับ contribution ของเราใน แปด ปีที่ผ่านมาที่เรานอกจากบริหารธุรกิจที่ยุ่งมาก ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ได้เห็น contribution เห็นคุณค่ากับการที่เราพยายามที่จะให้ความรู้นะครับ กับนักศึกษาทุกคนนะครับ เพื่อที่จะยกระดับนะครับประเทศของเราให้สามารถที่จะปรับตัวกับโลกเทคโนโลยีใบใหม่ได้ แล้วก็อยากจะฝากนะครับกับทุกคนว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยครับ หลังจากที่ทุกคนตอนนี้คงคิดว่าจบไปเนี่ยจะทำอะไรดี ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้โลกของเรากำลังจะเข้าสู่ยุคที่ สาม แล้ว ที่เราเรียกว่าเว็บ สามจุดศูนย์ พวกเราผ่านมา สอง ยุคละยุคสมัยแล้วครับเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ เว็บ สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งผมอยากจะแนะนำให้น้องๆทุกคนนะครับ ที่จะจบมาใหม่เนี่ยนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะเป็น entrepreneur หรือถ้าคนไม่ได้อยากจะเป็น entrepreneur หรืออยากจะไปจอยบริษัทเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ไปทำสิ่งใหม่ อย่าทำสิ่งเก่า หน้าที่ของพวกเราทุกคนคือผลักดันโลกไปข้างหน้า ผลักดันเทคโนโลยี frontier ไปข้างหน้า อีก สิบ ปีข้างหน้าการมาของเว็บ สามจุดศูนย์ เนี่ย จะเป็นการมาของบล็อกเชนนะครับ เอ ไอ ที่ย่อมาจาก Artificial Intelligence Big Data Cryptocurrency เอ็น เอฟ ที Non-Fungible Token ใช่ไหมครับ Internet from the sky Internet of Things ทรี ดี Printing มันจะมาพร้อมกัน แล้วเราถึงจุดที่เราเรียกว่า inflection point หรือจุดเปลี่ยนที่โลกจะขยับเขยื้อนเร็วมาก ผมบอกจะบอกได้เลยว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย โลกของเราจะเปลี่ยนเร็วกว่า หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา เรารู้อะไรไหมครับ ทุกการเปลี่ยนแปลงที่เร็ว โอกาสจะยิ่งทวีคูณนะครับสำหรับคนที่ทำสิ่งใหม่ หน้าที่ของพวกเราทุกคนคือผลักดันเทคโนโลยีไปข้างหน้า พัฒนาประเทศของเราไปข้างหน้า ไป join new industry นะครับ อย่าไป join old old economy นะครับผลักดันเทคโนโลยี frontier ผมคิดว่านะครับ skill ที่ทุกคนควรจะติดตัวหลังจากนี้ไปเนี่ยที่สำคัญที่สุดเลยคือ อย่าหยุดที่จะเรียนรู้เป็นอันขาดนะครับ วันที่ทุกคนออกไปจากห้องนี้แล้วโยนหมวกขึ้นไปเนี่ยอย่าคิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียนรู้ของฉันแล้ว ความจริงไม่ใช่ คนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ คือคนที่เรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ อันนี้เป็น skill ที่ ห้าคำแนะนำที่ ห้า แล้วนะครับ เรียนรู้ตลอดชีวิต แล้วเราก็ต้องมี skill ใหม่ที่เรียกว่า unlearn ด้วย unlearn สิ่งเก่าด้วยเพราะโลกของเราเปลี่ยนใน rate ที่เร็วขึ้นมาก ๆ ต้องเรียนรู้ที่จะ unlearn ให้เป็น แล้วก็เรียนรู้ที่จะ relearn หรือสอนตัวเองให้เป็น และเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ ก็อยากจะฝากนะครับน้องๆทุกคนนะครับห้าข้อนะครับ ข้อที่ หนึ่ง หา important truth ให้เจอ การความแตกต่างไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ดี เชื่อมั่นในตัวเองใช่ไหมครับ เป็นคนส่วนน้อยที่เห็นอะไรบางอย่างที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็นให้ได้นะครับ และจะประสบความสำเร็จเกินค่าเฉลี่ย นะครับเราถึงสามารถที่จะ move needle ได้ต้องเห็นอะไรบางอย่างที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็น อย่างที่สองคือ อดทนให้เยอะๆครับ skill อันที่สองเนี่ยเป็น skill ที่คนส่วนใหญ่ไม่มีในยุคนี้ แต่ถ้าเราเราจะแตกต่างได้เนี่ยเราต้องมีมัน ยืนระยะอดทน ออกไปเนี้ยอุปสรรคจะมหาศาลนะครับอดทนให้ได้เยอะๆนะครับ อย่างที่สามคือทำสิ่งที่เราแคร์หรือ passionate จริงๆ อย่างที่สี่ก็คืออย่าให้ outer voice นะครับมาเปลี่ยนแปลง inner voice ของเรา นะครับ และอย่างสุดท้ายก็คือ เรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ อย่าให้การรับปริญญาครั้งนี้เป็นวันสุดท้ายของการเรียนรู้ เป็นวันแรกของการเรียนรู้นะครับ ก็อยากจะยินดีกับน้องๆทุกคนด้วย แล้วก็ อยากจะขอบคุณมหาวิทยาลัยรังสิตกับอาจารย์ทุกๆท่านมากนะครับที่ให้เกียรตินะครับ ให้ปริญญาดุษฎีบัณฑิตนะครับใบนี้นะครับ เป็นการส่งสัญญาณครั้งแรกให้กับประเทศไทย ในการสนับสนุนคนรุ่นใหม่ นะครับ ซึ่งผมต้องขอขอบคุณมหาลัยมากๆเลยนะครับ ว่าประเทศเราเนี่ยถึงเวลาแล้วที่จะต้องให้โอกาสคนรุ่นใหม่ ได้โชว์ศักยภาพได้ช่วยประเทศของเราเนี่ยให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้าในยุคเทคโนโลยี แล้วมหาวิทยาลัยนะครับรังสิตก็เป็นที่แรก ที่เป็นการส่งสัญญาณนี้ให้กับคนทั้งประเทศเห็น นะครับ แล้วก็เป็นมหาลัยที่เห็นถึงความพยายามของผมในตลอด แปด ปีที่ผ่านมาที่บริหารธุรกิจอย่าง เหน็ดเหนื่อยเนี่ยนะครับได้มีการ เดินสายให้ความรู้ควบคู่กันไป ไม่ต่ำกว่าเป็นพันเวที วันนี้ก็เป็นวันที่ผมรู้สึกหายเหนื่อยนะครับ แล้วก็เป็นวันที่ได้รับเติมเติมพลังได้รับแรงบันดาลใจใหม่ ที่จะทำสิ่งที่ดี ต่อไปสร้าง Impact ให้มากขึ้นต่อไป นะครับ แล้วก็หวังว่า นะครับผมนะครับจะได้เป็นหนึ่งใน แรงบันดาลใจของน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกๆคนในอนาคต ในอีกสิบปีข้างหน้าจะมายืนอยู่ที่ผมยืนวันนี้นะครับ แล้วก็ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้กับประเทศไทย เป็นตัวอย่างที่ดีๆให้กับรุ่นน้องของเราต่อไป แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ทิ้งอะไรหนึ่งอย่าง ที่เป็นด้านบวก ก่อนที่เราจะหายจากโลกใบนี้ไปเนี่ย สร้าง dent อะไรบางอย่างเป็นแต่เป็น dent ที่ด้านดี ทิ้งอะไรไว้ก็ให้กับโลกใบนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ